สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะแต่งคอสเพลย์เป็นอะไรนะคะ คือตอนตอนนั้นเราเคยแต่งเป็นเออ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อรับพิซซ่าไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคลิปเนี่ยคือคือคือไอ้ทรงผมนั้นนะคะ ทรงผมที่เพิ่งออกมาใหม่ที่นิยมใช้กันเยอะมากเลยนะคะ อืม ที่มันเป็นผมยาวอะปล่อยผมอะค่ะ นั่นแหละ แล้วทำบักบักไม่ได้ทำบักไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเสียงรบกวนหรือเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะคะ มันทำบักไม่ได้อะค่ะ ทุกคนหัวคือหัวร้อนมากทำกี่ทีก็ไม่ไหวไม่ได้นะคะ ลองย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายมาก็ไม่ได้นะคะ แต่มันมันเกมมันอาจจะบั๊กเนี่ยก็คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบตอนเริ่มเกมมามันจะไม่บั๊กนะคะ ทุกคนคิดผิดค่ะ เพราะว่าตอนเริ่มเกมมามันอาจจะอ่ะ ก็อาจจะมีการอาการบั๊กได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแต่งคอสเพลย์เป็น ใคร อืม ขอเป็น เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าละกันนะคะ เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เวอร์ชันแบบ เออไอ้นั้นนะคะ เวอร์ชันเออ เวอร์ชันเขาเรียกว่าอะไรอันนั้นน่ะ เวอร์ชันที่เป็นเจ้าหญิงแล้วนะคะ อ่าเจ้าชายไม่ไม่เปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนแค่เป็นเจ้าหญิง อย่างนี้ทรงผมอะไรที่มันแบบสั้นๆน่ะ ทรงนี้ละกันนะคะ ทุกคนทุกคนคิดอ้าวทำไมไม่เลือกทรงนี้ล่ะ มันยุ่งเหยิงนะคะ โอเคเอาเอาเอากดผิดกดผิดโอเคไปค่ะ เดี๋ยวไปเลือกกันที่ ชุดนะคะ เราชุดขอเป็น ชุดว่ายน้ำแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยให้ ทุกเรานะคะ เรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ นะคะ มันจะช่วยทำเราจะทำกระโปรงกันเองนะคะ แบบนึงเข้าเกมแล้วค่ะวู้เข้าไปเลยเกม ไม่เกินนะคะวู้ เราโหลดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในที่แสงสว่างอย่างตรงนี้นะคะ เลือกทรงผมนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำทรงผม นะคะ สิ่งที่เคย เราจะทำเป็นหมวกฟักทองอย่างนี้เลยนะคะ ปรับตามใจชอบเลยนะคะ เอียงหน่อย แล้วก็ ข้างหลังหน่อยนะคะทุกคน
ปิดปากแล้วกออกนอ คน เป็นตออุอโก โก โกงอาโกงอ่ะเออโกงเปล่าเออ เกีย
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราต้องเลือกสี
เกียวเกียวตาวา เขียว เดี๋ยวสะกดด้วยตัวอะไร
ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ด้วยแน่ ไม่ธรรมดานะคะ
คำไหนสะกดด้วยวอแหวน อ่านมาแล้วคำไหนสะกดด้วยวอแหวน
ผู้พา เดี๋ยวเตะลิขสิทธิ์
เออแม่อะไร
ขอเป็นสี เดี๋ยวจะเลือกสีให้มันถูกโทนนะคะแป๊บนึง
เออ
ทุกคนก็เออเออที่เท่ากันสรุปแล้วนะคะก็ไปเปลี่ยนทรงผมมาค่ะ โอ้ยสไตล์ โอเคนะคะกดเมนูกดชาลา edit นะคะ กดโพสไอ้กด pops นะคะ กดกดกด head นะคะเดี๋ยวเราจะขอเลือกเป็น
เนี่ยมีแล้วหาซิ
อันนี้นะคะ
เออแม่อะไร
ทำเป็นที่คาดผมนั่นเองนะคะ
โอบอ
ทำเป็นที่คาดผม ทุกคนสังเคยสังเกตไหมว่าซินเดอเรลล่าในการ์ตูนไม่มีหู จริงๆคุณลองไปสังเกตดูเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครขี้เกียจสังเกตนะคะเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ได้เลยนะนี่ขึ้นรูปไปให้แล้วจ้านี่ทั้งตรงนี้แหละนะคะ อืม เนี่ยไม่มีหูเลยอ่ะเนี่ยเราก็ปิดหูไปไว้ด้วยนะคะเพื่อแสดงให้ถึงซินเดอเรลล่ารุ่น original นะเห็นนะคะทุกคน ไปกันเลยต่อไปนะคะ
หรอกกลมมันเป็นเป็นก้อนกลมกลมกลมได้อย่างเงี้ยกลม อ่ามีคำไหนสะกดมอม้าไหมเนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ยมีคำไหนสะกดมอม้าด้วยมอม้าไหม
คี
อืมเนี่ยมอม้าเห็นไหมหาซิ หาดี
คืออะไรคะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำทำก่อนนะคะ
ๆคำไหนสะกดด้วยมอม้าหาซิ
รอบอยู่ไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
กด reset pose ได้นะคะแต่เราต้องกด reset pose ก่อนที่เรา จะทำนะคะแต่ว่าถ้ากด reset pose จะยากแบบนึงเดี๋ยวขอทำแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่หนึ่งของเรานั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่ได้ใส่มงกุฎนะเพราะว่าไอเทม accessory ไม่พอใส่ ใส่ เอ่อใส่ เอ่อชุดนี้ไปแล้วค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะแบบที่หนึ่ง ก็สวยใช้ได้อยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวหันไปทางนี้เลย ก็สวยอยู่ดีนะคะทุกคน แต่ขยับแต่ถ้าขยับก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะเป็นอย่างนี้ เหมือนบั๊กเลยทุกคน
แม่อะไร
โอเค เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะพาไปดูแบบที่สองกันเลยค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ นี่คือแบบที่สองนั่นเองนะคะ แต่แบบนี้จะเบิดเดินได้หน่อยนะคะ นี่ เป็นที่คาดผมนะคะ เพราะว่า โอ้ accessory ไม่ได้ไม่พอนะคะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้
อืม เดินได้วิ่งได้นะคะ แต่อย่าให้ เห็นหลังนะคะ เดี๋ยวจะเห็นลูกกระตานั่นเองนะคะ ทุกคนลูกกระตาของแว่นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ไหมโต๊ะ อ่ะโต๊ะ
อืมเหมือนแขนเสื้อเลย เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะคะ
ไม่มีเป็นแม่อะไร
ขอปรับนิดนึง
นี่เฟยไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ อืมโอเคค่ะ
รู้จักนก
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เออนอหก
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า